ศูนย์ต้นแบบพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2554 เพื่อจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ภายใต้หลักการจัดการศึกษาเพื่อทุกคน หรือ Education for All ซึ่งนักเรียนได้พัฒนาศักยภาพตามความพร้อม เพื่อการดำรงตนในครอบครัว ชุมชน สังคม และอยู่ภายในความแตกต่างที่ไม่มีอุปสรรคมากีดขวางต่อการเรียนรู้โดยความร่วมมือจากทีมสหวิชาชีพ ในการจัดการศึกษาให้นักเรียนได้รับสิทธิและโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงความสามารถที่แตกต่างตามแต่ละบุคคล ต่อมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานชื่อว่า ศูนย์ศักยวิโรฒจึงใช้เรียกชื่อศูนย์นับแต่นั้นมาศูนย์ศักยวิโรฒจัดขึ้นเพื่อ 1. เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอย่างเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน 2. เพื่อพัฒนารูปแบบในการพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ พัฒนาองค์รวมอย่างเต็มตามศักยภาพ 3. เพื่อเป็นศูนย์บ่มเพาะและเสริมทักษะและความเชี่ยวชาญ ของนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพและอาจารย์ ให้มีความเมตตา เสียสละ และอุทิศตนเพื่อพัฒนาสังคมทางสาขาการศึกษาพิเศษ และ 4. เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ การอบรมผู้ปกครอง ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถให้ความช่วยเหลือ และมีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ศักยวิโรฒเปิดรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ 6 ประเภทดังนี้ 1. Intellectual Disability นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับเรียนได้ 2. Learning Disorder นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 3. Autistic Spectrum Disorder นักเรียนออทิสติก 4. Attention Deficit Hyperactivity Disorder หรือ Attention Deficit Disorder นักเรียนที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์หรือสมาธิสั้น 5. Children with Hearing Impairment นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถใช้ภาษาพูดในการสื่อสาร และ 6. Physical Disability นักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว รูปแบบการจัดการศึกษา นักเรียนจะได้เรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์ให้เหมาะสมกับวัย การปรับตัวอยู่ร่วมกันกับนักเรียนทั่วไป โดยมีรูปแบบการจัดการศึกษา 2 รูปแบบดังนี้ การเรียนร่วมเต็มเวลาหรือ Mainstreaming เป็นการจัดให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เข้าไปเรียนในชั้นเรียนเดียวกันกับนักเรียนทั่วไปตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งนักเรียนจะได้รับบริการการเรียนการสอน การประเมินผล การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เช่นเดียวกันกับนักเรียนทั่วไป เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ปรับตัว เพิ่มพูนประสบการณ์ รวมถึงการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อตกลงของสังคมที่อยู่ร่วมกัน การเรียนร่วมบางเวลาหรือ Integration นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเข้าเรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไปในบางวิชา เช่น พละศึกษา ศิลปะ ดนตรี เป็นต้น สำหรับวิชาที่จัดการเรียนการสอนเฉพาะกลุ่ม เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เป็นต้น เพื่อตอบสนองต่อการเรียนรู้เฉพาะบุคคล นอกจากนี้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทางศูนย์ศักยวิโรฒได้จัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน เป็นวิชาเอกสหกิจศึกษา หรือ Cooperative Education Major เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต โดยมีเป้าหมายหลักคือ ผู้เรียนสามารถดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบัน และพึ่งพาตนเองได้มากที่สุด ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนส่งเสริมทักษะ 4 ด้าน 1. ด้านร่างกาย เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมเกี่ยวกับร่างกายผ่านการจัดกิจกรรมทักษะกลไกและการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายทางน้ำ เป็นต้น 2. ด้านทักษะการดำรงชีวิต เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมเกี่ยวกับทักษะจำเป็นที่ควรมี ผ่านการเรียนรู้เกี่ยวกับความรอบรู้ทันเหตุการณ์ ทักษะการเงินเบื้องต้น ทักษะงานอาชีพ ทักษะชีวิตในสังคม ความปลอดภัยในชีวิต ทักษะการเอาตัวรอด การพัฒนาตนเองในครอบครัวและสังคมเป็นต้น 3. ด้านสุขภาพเพื่อการดำรงอยู่ เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมเกี่ยวกับความเป็นอยู่ และการมีสุขภาพที่ดี ผ่านการส่งเสริมสุขภาวะทางกาย ทางอารมณ์ ทางจิตใจ ทางสังคม ตลอดจนโภชนาการเพื่อชีวิตเป็นต้น และ 4. ด้านเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี และรู้เท่าทันภัยจากเทคโนโลยี ผ่านการจัดการเรียนรู้ เทคโนโลยีและการสืบค้น เทคโนโลยีสังคมศึกษาเป็นต้น สำหรับกระบวนการพัฒนานักเรียนแบบองค์รวมของศูนย์ศักยวิโรฒ 1. การจดบันทึกพฤติกรรม 2. การติดตามการมาโรงเรียน 3. การให้ความช่วยเหลือ 4. การนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นสื่อกลาง 5. กิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักเรียน 6. การให้คำปรึกษา และ 7. กระบวนการส่งต่อ นอกจากนี้ ศูนย์ศักยวิโรฒได้จัดโครงการสำหรับให้ความรู้ด้านการศึกษาพิเศษ กับนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู อาจารย์ และบุคลากรในโรงเรียน ในการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจ การดูแลช่วยเหลือในทักษะที่จำเป็น เพื่อการมีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษร่วมกันนำไปสู่ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีจุดเริ่มต้นจากนักเรียน ผู้ปกครอง อาจารย์ โรงเรียน และทีมสหวิชาชีพ ทั้งหมดนี้จะหล่อหลอมให้นักเรียนค้นหาแนวทางในการพัฒนาตนเอง สามารถปรับตัว เข้าใจ รู้จักและยอมรับตนเอง มีความเชื่อมั่น มีความหวัง อดทนต่อปัญหาและอุปสรรค สามารถดำรงตนในครอบครัว ชุมชน สังคม โดยพึ่งพาตนเองได้มากที่สุด เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป